พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้มีหัวข้อว่าชัยชนะอันงดงาม พระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 4 กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว ชีวิตมนุษย์เหมือนลมหายใจ วันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านไป พระคัมภีร์ได้หยิบยกความจริงนี้มา พิจารณาอย่างตรงไปตรงมาและกล่าวว่าวันหนึ่งความตายจะต้องมาถึงเราทุกคน ซึ่งโดยปกติแล้ว คนทั้งหลายมองเห็นว่าความตายเป็นสิ่งเลวร้าย และทำให้เขานั้นมีจิตใจที่หวาดกลัว ในบ่ายแก่ๆวันหนึ่ง ศิษยาภิบาลได้ไปเยี่ยมเศรษฐีชราที่กำลังสาละวนกับการเตรียมงานศพของตัวเอง ศิษยาภิบาลคนนั้นถามเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีครับ นอกจากที่ท่านเตรียมสถานที่พักสำหรับร่างกายของท่านแล้ว ท่านได้เตรียมสถานที่พักสำหรับจิตวิญญาณของท่านแล้วหรือยัง เศรษฐีชรานั้นนิ่งอึ้งต่อคำถามที่ได้ยิน เพราะเขาไม่เคยได้คิดถึงการเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตในโลกหน้ามาก่อนเลย แต่หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์จากศิษยาภิบาล เศรษฐีชราคนนั้นได้ต้อนรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในวันนั้น และมั่นใจว่าจะมีที่พักสำหรับชีวิตในโลกหน้า บุคคลที่เตรียมการเพื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือคนฉลาด เพราะทุกคนต้องไปพบกับชีวิตหลังความตายอย่างแน่นอน ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะได้เข้าสู่อาณาจักรซึ่งเตรียมไว้สำหรับทุกคนที่รักพระองค์ ส่วนผู้ที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ จะต้องลงไปอยู่ในสถานที่ที่มีไฟที่ไหม้อยู่เป็นนิจ เพราะกรรมชั่วที่ตนได้ทำไว้ พระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มบ่งชี้ว่าความตายเกี่ยวโยงกับความบาปอย่างแยกไม่ออก ความตายเป็นโทษส่วนหนึ่งที่ตกกับอาดัมเมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า เปาโลเองมองความตายว่าเป็นผลลัพธ์อันหนีไม่พ้นที่สืบเนื่องมาจากบาปที่มีอยู่ในโลก เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์จึงไม่อาจทนดูความบาปชั่วได้ ถ้าเราตายโดยที่เรายังไม่ได้รับการอภัยโทษบาป ความตายนั้นจะไม่ใช่แค่ความตายฝ่ายกาย แต่จะเป็นฝ่ายจิตวิญญาณด้วย นั่นคือจะต้องถูกตัดขาดจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ พันธสัญญาใหม่จึงกล่าวบ่อยครั้งว่า คนที่ไม่เชื่อไม่วางใจในพระเยซูคริสต์จะมีชีวิตเฉพาะฝ่ายกาย แต่ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณได้ตายไปแล้ว อันเป็นผลจากการที่เขาไม่เชื่อฟัง และความบาปที่เขาได้กระทำ เมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขน พระองค์ทรงรับโทษบาปแทนมนุษย์ทั้งปวง การเป็นขึ้นจากตายของพระองค์นั้น ได้บ่งชี้ว่าพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย ดังนั้นแม้ร่างกายของเราจะต้องตายตามกฎธรรมชาติแต่โดยความเชื่อในพระคริสต์เรามีชีวิตนิรันดร์ คริสเตียนได้หลุดพ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณและมีชีวิตใหม่แล้วและเวลานี้เรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยยุคสุดท้ายซึ่งในยุคนั้นความตายฝ่ายกายศัตรูตัวสุดท้ายจะถูกกำจัดโดยสิ้นเชิง พระคัมภีร์วิวรณ์ซึ่งเป็นพระคัมภีร์เล่มสุดท้ายได้เปิดเผยฉากจบอันน่าตื่นตาตื่นใจ หลังจากที่ความตายและความชั่วร้ายพ่ายแพ้ อัครทูตยอห์นได้บรรยายถึงภาพชัยชนะอันงดงาม ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผู้คนของพระองค์และทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา และความตายจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความตายจะมาเยือน แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมได้ในวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าเพราะผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดสิ่งที่ทำทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการแน่ใจว่าเราได้พร้อมแล้วที่จะไปเราได้พร้อมแล้วได้จัดเตรียมแล้วสำหรับที่ที่เราจะไปพักหลังความตาย พี่น้องคะในโลกที่เต็มไปด้วยความยากลำบากคริสเตียนสามารถยึดพระสัญญาข้อนี้ได้ว่าหลังจากที่เราหมดเวลาในโลกนี้แล้วจะไม่มีการสูญเสียจะไม่มีการร้องไห้จะไม่มีการทำให้หัวใจของเราต้องแตกสลายอีกต่อไป พระสัญญาของพระเจ้าในตอนนี้ให้ความหวังที่ทำให้เรามั่นใจถึงชัยชนะที่งดงามว่าเราจะมีชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์อาเมน